3D Printing นะคะเป็นนวัตกรรมการพิมพ์ค่ะ ที่จะมาพลิกโฉมธุรกิจในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้ใน Biz Eye View ค่ะ เทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติเดิมถูกใช้อยู่ในวงจำกัดนะคะ เพราะต้นทุนของเครื่องจักรและวัสดุที่มีราคาสูง อีกทั้งยังต้องอาศัยทักษะการใช้เครื่องมือ แต่ปัจจุบัน 3D Printing นะคะได้ถูกพัฒนาให้ใช้งานได้อย่างง่าย แล้วก็มีทางเลือกมากขึ้นค่ะ ประสิทธิภาพของการทำงานก็ดีขึ้นและราคาถูกลง ที่สำคัญคนทั่วไปสามารถเข้าถึงเครื่องพิมพ์ในบางรุ่นได้แล้ว สำหรับกระบวนการพิมพ์ 3 มิตินะคะ จะเป็นการเติมเนื้อวัสดุเข้าไปเพื่อให้ได้รูปทรงตามต้องการ จึงไม่มีเศษสิ้นเปลือง วัสดุที่นำมาขึ้นรูปก็มีให้เลือกหลากหลาย เช่นพลาสติก ไนลอน ผงโลหะ ผงแป้ง เส้นใยอาหารและวัสดุทดแทนอื่น ๆ ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จึงเข้าถึงภาคการผลิตในกลุ่มอุตสาหกรรมต่าง ๆ ได้อย่างกว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการผลิตอวัยวะเทียมทางการแพทย์ ชิ้นส่วนยานยนต์ เครื่องจักรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การขึ้นรูปอาหาร การออกแบบผลิตภัณฑ์ ปะการังเทียม หรือทำวัสดุเพื่อทดสอบก่อนนำไปผลิตจริงเป็นต้น อีกไม่เกิน 10 ปีข้างหน้านะคะ คาดว่าจะได้เห็นธุรกิจ on demand นะคะ หรือธุรกิจที่ผลิตเพื่อลูกค้าเฉพาะบุคคลมากขึ้นค่ะ เพราะไม่ต้องใช้สายการผลิตแบบโรงงานใหญ่ ๆ นะคะ ก็สามารถทำได้ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยลดต้นทุนแล้วก็ลดการสต็อกสินค้าได้ด้วยค่ะ